ยินดีต้อนรับสู่ เอส เค Auto Review แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ที่ดีที่สุด ที่นี่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดทางเทคนิค สมรรถนะและฟีเจอร์ที่ทันสมัยที่สุดวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า รถกระบะรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัย เทคโนโลยีขั้นสูง และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดโดยมาพร้อมกับกระจังหน้าที่โดดเด่น ไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยว และโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความทนทาน ขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้นช่วยให้มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางขึ้น ทั้งในห้องโดยสารและกระบะบรรทุกด้านหลัง เหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในเมืองและการใช้งานหนัก ด้านเครื่องยนต์ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับขุมพลังดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่รองรับทุกสภาพถนนและการใช้งานในภูมิประเทศที่ท้าทาย ระบบกันสะเทือนได้รับการพัฒนาใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและการควบคุมที่ดียิ่งขึ้น ทำให้มั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้หรูหราและทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำช่วยเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ให้สนุกสนานยิ่งขึ้น นอกจากนี้เบาะที่นั่งยังได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสบายสูงสุด แม้ในการเดินทางระยะไกล ด้านความปลอดภัย Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบช่วยรักษาเลนนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน และโครงสร้างตัวถังที่ออกแบบมาเพื่อรองรับแรงกระแทก ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สำหรับการบรรทุก Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า สามารถรองรับน้ำหนักได้มากขึ้น ด้วยโครงสร้างแชสซีที่แข็งแกร่งขึ้น และระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อรองรับภาระหนักโดยเฉพาะ ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในเชิงพาณิชย์หรือการขนส่งสินค้าต่างๆ กระบะด้านหลังยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย เช่นช่องเสียบไฟ สิบสอง วี และระบบบล็อกกระบะอัจฉริยะ Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco ที่ช่วยประหยัดน้ำมันโหมดสปอร์ตที่เพิ่มการตอบสนองของเครื่องยนต์ และโหมดออฟโรดสำหรับการขับขี่บนเส้นทางที่ยากลำบาก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน ทำให้มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์การขับขี่ ด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในชีวิตประจำวันหรือการใช้งานเพื่อธุรกิจ หากคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เอส เค Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับโลกยานยนต์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฉันได้เขียนบทความรีวิว Mitsubishi Triton สองพันยี่สิบห้า เป็นภาษาไทยให้คุณแล้วรวมถึงการแนะนำช่อง เอส เค Auto Review และการกระตุ้นให้สมัครสมาชิกตอนท้าย หากต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไร แจ้งได้เลย